สวัสดีเจ้าวันนี้ JRProperty นำเสนอที่ดินสวยบรรยากาศดีใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกมากมาย อนาคตโซนเศรษฐกิจของจังหวัดเพชรบูรณ์ ราคา หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นสองร้อยห้าสิบ บาท ติดถนนคอนกรีตหมู่บ้านเนื้อที่ หนึ่งงาน เก้าสิบแปดจุดเจ็ด ตารางวา หน้ายาวติดถนนประมาณ สี่สิบแปด เมตร หน้ากว้างประมาณ เจ็ด เมตร อยู่ใกล้แหล่งชุมชนสิ่งอำนวยความสะดวก และแหล่งท่องเที่ยวมากมายของจังหวัดเพชรบูรณ์ เหมาะแก่การสร้างที่อยู่อาศัยปลูกพืชสวนหรือทำการเกษตร ที่ดินตั้งอยู่ตำบลชอนไพร อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์ มีไฟฟ้าน้ำประปาสามารถขอลงในพื้นที่ได้ ห่างจากถนนสายบ้านชอนไพรเพชรบูรณ์ ประมาณ เก้าร้อยห้าสิบ เมตร ห่างจากถนนสาย ยี่สิบเอ็ด สระบุรีหล่มสักประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตร ห่างจากตัวเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ ประมาณ ห้าจุดแปด กิโลเมตร ใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกมากมายอาทิเช่นแมคโครโฮมโปรโลตัสบิ๊กซีเมกะโปรและอื่นๆ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมที่เบอร์คุณจรูนทางโทรศัพท์หรือแอดไลน์ ศูนย์ แปด สาม ห้า สาม ห้า หนึ่ง หก เก้า สอง